แอนอรดี หมอลำเน็ตไอดอล
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ไปทำความรู้จักกับหมอลำสาวเน็ตไอดอลสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันค่ะ แอนอรดีนะคะ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง โดยการร่วมประกวดการแข่งขัน วงดนตรีลูกทุ่งชิงช้าสวรรค์ปีที่ ห้า ค่ะ และได้เริ่มร้องเพลงทำเพลงกับค่ายนายพลเอนเตอร์เทนเมนต์จนมีผลงานอัลบั้มชุดแรก ผู้หญิงคนนี้มีดีที่รักจริง ในขณะนั้นเนี่ยมีชื่อว่าแอนชยาดาค่ะ ต่อมานะคะก็เริ่มจากการเป็นตัวแทนของจังหวัดขอนแก่น ไปประกวดร้องเพลงตามเวทีต่างๆ และทำให้แอนเนี่ยได้คว้ารางวัลชนะเลิศมานับไม่ถ้วน แถมยังเป็นเยาวชนต้นแบบการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อีกด้วย หลังจากนั้นนะคะ เจ้าของวงปฐมบันเทิงศิลป์ก็ชักชวนให้ไปร่วมวงด้วยค่ะ จึงทำให้มีผลงานและเป็นที่รู้จักในด้านหมอลำจนถึงทุกวันนี้ ที่มาของฉายาหมอลำสาวเน็ตไอดอลก็มาจากการที่รูปร่างหน้าตาของแอนเนี่ยสวยน่ารัก กิริยามารยาทที่ดีงามเหมาะกับความเป็นไทย จนได้รับฉายาว่าเป็นหมอลำสาวเน็ตไอดอลอีกหนึ่งคนค่ะ แอนอรดีนะคะ เข้าสังกัดคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันนี้นะคะ แอนอรดีเนี่ยก็มีผลงานฝากไว้ให้แฟนคลับได้ติดตามชม และติดตามรับฟังกันอย่างล้นหลามจริงๆ เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เรียกได้ว่าหมอลำเน็ตไอดอลสมชื่อ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset